สวัสดีค่ะ เช้านี้มาก้าวทันไอทีกับดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณค่ะ วันนี้มาอยู่ข้างนอกสถานที่นะคะจริงๆก็ไม่ไกลนะคะ อยู่ที่ภายในอาคารอสมทนี่แหละนะคะ เรามีการทดลองแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า M-Code Application ค่ะ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้มีคุณสมบัติในการรู้จำได้ทั้งภาพและเสียงนะคะ ซึ่งเขามีการเอาไปประยุกต์ใช้ในแวดวงบันเทิง แวดวงการตลาด แล้วก็วงการสื่อสารมวลชนค่ะ เช้านี้มีกิจกรรมนะคะ สแกนแอปพลิเคชัน M-Code แล้วก็ไปลุ้นรับกาแฟฟรี เดี๋ยวเราจะตามไปดูกันนะคะว่ากลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มแรกที่มีการทดสอบสแกนบาร์โค้ดแล้วก็ลุ้นรับคูปองฟรี แล้วพวกเขานั้นไปสแกนแล้วก็ไปรับกาแฟกันที่ร้านกาแฟมีความรู้สึกยังไงบ้างนะคะ ตามดิฉันไปเลยค่ะ
ก็ค่อนข้างสะดวกอะนะคะพี่ว่ามันน่าจะสนใจในเรื่องของการที่จะทำโปรโมชั่นก็ได้เร็วขึ้นจากเดิมที่จะเป็นพวก QR code ซึ่งจะเป็นรูปภาพอะไรไม่รู้แต่ณตอนนี้เนี่ยมันเป็นภาพที่เห็นยี่ห้อตรงๆซึ่งอันนี้เนี่ยมันสามารถที่จะลิงก์ไปถึงสินค้าของเราที่สามารถรู้ว่าสินค้าคืออะไรหรือแม้กระทั่งภาพเราสามารถใส่ภาพอะไรที่โปรโมทสินค้าเราได้เต็มๆ
ค่ะจะเห็นว่าแอปพลิเคชัน M-Code นะสามารถที่จะเข้าไปที่ App Store ไม่ว่าจะเป็น Google หรือว่าทางiOS ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วพอดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยก็จะสามารถที่จะเอามาสแกนภาพ หรือว่าสแกนเสียงนะคะ ก็จะได้ตัวอย่างดังที่เราได้โชว์ให้คุณผู้ชมได้เห็นในภาพทางวิดีโอไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ คราวนี้เนี่ยก็ลองมาทดลองใช้กันดูนะคะว่าวงการการตลาดหรือว่าวงการสื่อสารมวลชนบ้านเราจะมีการประยุกต์ใช้แอปพลิเคชัน รู้จำภาพรู้จำเสียงกันยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้ไปติดตามกันต่อกับข่าวอื่นๆนะคะในช่วงพาเหรดไอทีกับน้องแปมค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องแปมเปรียพรทรัพย์แสนยากรพาเหรดไอทีค่ะ Microsoft ยืนยัน หยุดสนับสนุนและอัปเดต Windows XP แน่นอนในวันที่ 8 เมษายนปีหน้าค่ะ ระบุเป็นระบบปฏิบัติการรุ่นเก่าอายุกว่า 10 ปีแล้ว ไม่สามารถป้องกันภัยออนไลน์รูปแบบใหม่ๆได้ เผยในไทยยังใช้ XP อยู่อีกกว่า 7 ล้านเครื่อง แนะให้พิจารณาอัพเป็น Windows รุ่นใหม่แทนค่ะ และแล้ว Google Glass ล็อตแรกก็ส่งถึงมือคนที่จองแล้ว เปิดกล่องออกมามีอุปกรณ์แบบที่เห็นนี้เลย ส่วนใครอยากรู้วิธีใช้งานอย่างละเอียด Google ก็อัพคู่มือไว้ให้อ่านแล้วเหมือนกันค่ะ และตอนนี้เขาก็เปิดกว้างรับไอเดียสร้างแอปเก๋ๆไว้ใช้กับ Google Glass แล้วนะคะ นักพัฒนาชาวไทยอย่าพลาด
ขอบคุณค่ะ น้องแปมค่ะ เดี๋ยวปิดท้ายรายการเรานะคะในช่วง IT เด็ดกับคุณโยแวร์ ส่วนใครที่พลาดชมรายการของเราตั้งแต่ต้นนะคะ ไปชมย้อนหลังกันได้ที่เว็บไซต์อสมทค่ะ www.mcot.net เช้านี้ดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้าใครไม่พอใจในใบหน้าอันหล่อเหลาเอาการของตนเอง สามารถโหลดแอปนี้มาใช้บน iOS ได้ Face Stealer เป็นผลงานของ Yahoo Japan ครับ อำนวยความสะดวกในการเปลี่ยนหน้าคุณให้เป็นหน้าคนอื่นได้ง่ายๆ แม่แอปนี้แอบสยอง